ต้องยืนห่างนิดนึงไหมคะ ต้องยืนห่างนิดนึงไหมคะ
ได้อยู่เหรอครับไม่เป็นไร
ห่างห่างนิดนึงดีไหมคะนิดนึง
ที่ถึงบอกไงว่าเราเอาคนละบ้านมาจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไง
ก็ต้องนั่งกันแล้วล่ะ
พร้อมไหมครับพร้อมไหม
นะเจ้าวันเนี้ย
พร้อมเนาะ หนึ่งสองสามเอาพี่ว่าครับ
อ่ะ ความจริง
พร้อมนะครับ
ในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับ งาน Special เที่ยวไทยนะครับเราการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะร่วมกับสมาคมนะครับแล้วก็จัดขึ้นเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในงานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ นะครับที่ลานสีฟ้าสยาม
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ใครพลาดโอกาสที่จะมาซื้อในงานนะครับเราก็จะมี ใน ดับเบิลยู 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 นะฮะ special เที่ยวไทย ดอท คอม นะครับจะขายไปถึงตุลาคมนะครับเพื่อช่วยกระตุ้นให้ผู้ประกอบการ ได้ มีรายได้นะฮะแล้วก็ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ในดีลต่างๆที่ได้มาเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ย
ครับ
เราได้มาร้อยกว่ารายนะครับที่มีดีลพิเศษนะครับลดมากถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในงานนี้ครับ
ค่ะ
ครับกิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็หลังจากโควิดนะครับที่เอาที่ทราบกันดีว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการขายยังไม่มีการเกิดขึ้นเพราะว่านักท่องเที่ยวเองยังไม่ทราบผมก็ทางการท่องเที่ยวเองก็เลย
อืม
รวมผู้ประกอบการให้นะครับมารวมอยู่ในงานนี้
ครับ
Special เที่ยวไทยเพื่อให้เกิดการซื้อขายนะครับมีครบทั้งที่พักนะครับสวนสนุกหรือว่าทริปดำน้ำแล้วก็
อืม
โรงแรมเท่ๆเก๋ๆตามสไตล์ของแต่ละท่านครับ
ค่ะ
พอกิจกรรมนี้เกิดขึ้นมันสร้างรายได้ได้ประมาณเท่าไหร่ยังไงครับกิจกรรมนี้
เราคาด
เราหวัง อืม
อืม
ครับ เราคาดว่านะครับเราจะขายแพ็กเกจเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น รายนะครับแล้วก็จะมีเงินสะพัดเนี่ยประมาณหกสิบล้านบาทในส่วนตรงนี้ครับ
ครับ ครับขอถามความรู้สึกพี่โป๊ปบ้างครับในฐานะ
ค่ะ
ครับ
แบบพรีเซนเตอร์ของโครงการนี้ครับ
ก็มาช่วยโปรโมทแหละครับให้ให้คนไทยเนี่ยได้มาเที่ยวในประเทศไทยกันเยอะๆเพราะตอนนี้ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเที่ยวแล้ว บางที่อย่างสมุยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ลดราคาแบบ มากซึ่งบางทีคนไทยบางคนอาจจะแบบไม่ได้ไปเพราะราคามันสูงมากเงี้ยตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ที่สวยๆแล้วราคาแบบคนไทยฮะผมว่าก็เหมาะที่จะมาเชิญชวนให้คนไทย ออกมาใช้เงินกันเยอะๆเพื่อให้เศรษฐกิจได้เดินหน้าต่อไปนะครับผมก็ก็ก็รู้สึก happy นะครับที่แบบเออที่ลดราคาให้คนไทยได้เที่ยวกันเลยครับ
เล็งไว้กี่แพ็กเกจคะพี่โป๊ป
ก็ดูดูอยู่มันมีแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี
เออ
มันมีอยู่ที่หนึ่งที่พัทยาผมเคยไปเที่ยวอยู่ก็
อยากไปไหนไหมคะ
ก็ก็หลายหมื่นอยู่นะคืนหนึ่งก็เป็นหมื่นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เหลือสามพันเมื่อกี้น้องมาบอกก็รู้สึกว่า
โอ้
ทำไมไม่ไปตอนนั้น <laughs> คือแบบถูกมาก <laughs> ครับ ไปไปไหม
แสดงว่าพี่โป๊ปก็อึดอัดเหมือนกันในช่วงโควิดที่แบบไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะไร
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อย่างงี้ป่ะพี่
อ๋อผมก็เป็นคนเฉยๆอยู่แล้วก็คือว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ก็
ครับ
มันเป็นสถานการณ์ทั่วโลกอ่ะผมก็เลยอยู่ก็เหมือนคนอื่นเขาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้เปิดประเทศเราเริ่มเปิดให้เที่ยวแล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็อยากออกไปละอยากออกไปเที่ยวอยากออกไปทำกิจกรรมที่เราไม่เคยได้ทำมานานแล้วกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับมีคนชวนเที่ยวเยอะไหมครับเพราะว่าเหมือน ที่คลายลงเนาะ
ทุกเดือนเลย <laughs> ช่วงนี้ทุกเดือนเลยคือแบบละครก็ยังไม่เปิดกล้องก็เลย เพื่อนกลุ่มไหนที่แบบว่าว่างก็จะนัดกันไปละไปเที่ยวต่างจังหวัดสามวันสองคืนกันอย่างเงี้ยไปตีกอล์ฟต่ออะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ครับ ท่านครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมแคมเปญนะควรจะดิวหรือติดต่อที่ไหนหรือซื้อหรือเห็นได้ที่ไหนครับ
ฝากเชิญชวน
ครับก็มาได้ในงานนี้นะครับ Special เที่ยวไทยที่ลานสีฟ้านะครับสยามเซ็นเตอร์นะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดหรือพลาดโอกาสเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท สเปเชียลเที่ยวไทย ดอท คอม ครับ
ครับอ่ะพี่โป๊ปครับในฐานะพรีเซนเตอร์เชิญชวนให้คนไทยช่วงนี้สถานการณ์โควิดที่คลายแล้ว
ครับผมก็
ใครที่อยากออกมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวกันได้
ครับผมก็ตอนนี้ในประเทศไทยเราก็ ถือว่าไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยแล้วนะครับโควิดก็อยากให้ทุกคนออกมาเที่ยวในประเทศไทยกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ได้ครับทะเลป่าเขาหรือว่าอ่าน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีสถานที่สวยๆอีกเยอะครับก็อยากให้คนไทยทุกคนครับออกมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเที่ยวเมืองไทยครับผม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว insert ก่อนนะคะ
จริงเหรอ เดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง ไวเลสเหรอ
หนูไปถามเขาว่า ผมว่าจะขอรับ อะไร
ท่านอยากขาย ค่ะ ก็คือทำทำครึ่งหนึ่ง อันนี้ตั้งใจ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องไปทำต่อ เพราะว่าสีที่ สีที่เป็นเป็นสีบอล รีบ ก็คืออันนี้ช่างเก็บ ช่างถือว่าช่างหล่อหรอจนแบบทำ
อ่ะเสร็จแล้วบอกนะ
หนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
Move on ยังไง
ขอ
ว้ายขอโทษค่ะ
ด้านข้างออกนิดนึงได้ไหมครับขอขอเก็บป้ายด้วยครับ ด้านข้างขอเก็บป้ายนิดนึง โอเคครับเอาเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
<laughs>